อาจารย์ผมถามนิดนึง วันนั้นน่ะที่มีพี่น้องถามเรื่องฮีดายะห์เนี่ย
ครับ
จำได้ไหมฮะแล้วทีเนี้ยสรุปว่าคือฮีดายะห์ อัลลอฮ์เป็นคนให้กับบุคคลหรือคนคนนั้นต้องเปิดใจก่อน
ครับคำว่าฮีดายะห์จะมีสองอย่างมุสตาฟาเขาเรียกว่าฮีดายะห์ประเภทแรกคือฮีดายะห์อัดดีลาละวัลอิรชาดคำว่าฮีดายะห์ดีลาละวัลอิรชาดก็คือการนำเสนอการแนะนำซึ่งหน้าที่ของฮีดายะห์ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคน ที่เรามีความรู้เราจะต้องเอาความรู้เนี่ยไปบอก
อือหือ
ไปสอนไปแนะนำไปตักเตือน
อือหือ
ทีนี้ ฮีดายะห์ที่สองเรียกว่าฮีดายะห์อัตเตาฟีก ฮีดายะห์ที่สองเนี่ยคำว่าเตาฟีกคือได้รับการอนุมัติจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้มาจาก
ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงเรานำสิ่งที่ถูกต้องไปบอกไปสอนเขาจะเชื่อไม่เชื่อ
วัลลอฮุอาลัมอืมอืม
มาจากอัลลอฮฺ บางครั้งเราอาจไปสอนเขาไม่ฟังอ่ะ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้รับเตาฟีกฮีดายะห์ประเภทที่สองจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หน้าที่ของเราคือจะต้องให้ฮีดายะห์
ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องทำ อืม
คือจะต้องชี้นำจะต้องบอก
อืม
ถ้า เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ ไม่ถูก
อืม
เหมือนอย่างเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่น้องบางคนบอกว่า ไม่ทำก็ไม่ต้องว่า
อืมอ่าใช่
ใช่ไหม คือถ้าถ้าพูดอย่างนี้ถามว่า คือฟังแล้วมันดูดีแต่ตามหลักการไม่ถูกอ่ะในเมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่พี่น้องทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม อือหือ
แล้วเราจะปล่อยให้พี่น้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้สิ
ไม่ได้ คือหน้าที่ของเราคือบอกคือเตือนบอกว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกต้องด้วยกับ ต่างกันนะกับคำว่าด่า
อืม
แนะนำฮีดายะห์อัดดีลาละวันอิรชาด
อือหือ
ดีลาละคือดาลีลหลักฐาน
อืม
อิรชาดคือสิ่งที่เป็น ทางนำบอกว่านี่คือหลักฐานนี่คือทางนำ นั่นคือหน้าที่ที่เราจะต้องบอก
อืม
เราคงยอมไม่ได้ที่เห็นพี่น้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกสมมุติว่าเอาง่ายๆว่า เราเห็นคนหนึ่งอ่านกุรอานอยู่แล้วเรารู้ว่าอายะที่เขาอ่านเขาอ่านผิด ปล่อยมันอ่านไป เรื่องของมันได้ไหม
อืมไม่ได้
กุรอานของใครกะลามุลลอฮ์พระดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเรารู้ว่าสิ่งที่พี่น้องทำมันสุ่มเสี่ยงที่จะเป็น
ของอืม ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อุตริกรรมอืม
อุตริกรรมของศาสนาพี่น้องเราจะปล่อยพี่น้องเราทำแบบ
ไม่ได้
เราก็แนะนำเราก็ตักเตือน
เห็นพี่น้องเดินลงเหวต้องดึงมาอืม
ดึงมาคือ ไม่ได้หมายความว่า จะอะไรนะ ทำไม่ทำก็อย่ามาว่า
อย่าว่าอืมเอาจริงนะครับมันดูดีนะคำนี้นะ
คือต้องต่างนะ เราไม่ได้ว่า
อืม
แต่เรา ต้องการเปลี่ยนแปลงต้องการตักเตือนคือถ้าว่ายังไงเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งสิ่งที่ถูกต้องเราไปนำเสนอคนอื่นด้วยกับอุสลูบด้วยกับวิธีทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
ถามว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธสัจธรรมนะแต่เขาปฏิเสธ
ถูกครับ จริง
คนที่นำเสนอ
อันนี้จริง
นะครับวัลลอฮุตะอาลาอะลัม
ตาลามอ่ะ